คิดอยู่อย่างวัดอโศการาม ก็เรางับเหตุก็เราแน่ก็อย่างนั้นนะ วัดอโศการามนี่ งานฉลอง 2,500 คนแน่นหมดเลย ทีนี้พอดีมันก็เกิดเรื่องภายในวัดยุ่งกันฝ่ายผู้หญิงแม่ครัวไม่พอบ้างอะไรบ้างยุ่งกัน ท่านว่าจะเอา2 อาทิตย์ งานนี้ให้มีอยู่2 อาทิตย์ ประมาณสัก 6-7 วันเรื่องราวก็เกิดขึ้น ท่านก็ สั่งท่านอาจารย์เจียนี่เรามาเลย ท่านเจียไปหาแล้วให้ไป บอกมหาบัว บอกท่านมหาบัวเข้าไประงับ ครัว เดี๋ยวนี้ว่างั้นนะห้ามไม่ให้ใครเป็นตัวแทนไปเลยให้มหาบัวเท่านั้นไป มาสั่งท่านอาจารย์เจียมาบอกโอ้ยทำไงนี่ก็ท่านสั่งอย่างนี้ทำไง เราก็เลยไปนั่นแหละเรื่องราว มันจึงไประงับนะท่านจะคงจะเห็นผล พอเรากลับออกมาแล้วประกาศแม่ครัวขึ้นตั้ง200 300 200ตอนค่ำ แล้วก็200กว่าตอนเช้า7 โมงเช้า300กว่าแม่ครัวเต็มเยียดเลย พอ เลยขยายงานไปอีกเป็น3 อาทิตย์ นี่เราก็ไม่ลืมเรื่องราวเราระงับในเรื่องครัว เราเอาอย่างหนักๆเลยทีเดียวนะ เพราะมันไม่ได้ลงกันแม่ครัวมีแต่เขาโค้งๆตัวใหญ่ๆ ตัวที่ขี่มานะใหญ่ๆทั้งนั้นนะอยู่ในครัวพออาจารย์เจียพูดคำหนึ่งเขาหลุ่มมานี่หลงทิศเมาเนี่ยท่านอาจารย์เห็นไหมผมพูดอะไรไม่ได้นะ พอตอนนี้พูดทางนั้นขึ้นทางนี้ขึ้นเลยนะฟาดอาจารย์เจียนะอาจารย์เจียจะก้มมาเนี่ยอย่างนี้อาจารย์มากระซิบกับเราอย่างนี้ท่านอาจารย์ผมพูดอะไรไม่ได้นะ เราก็ฟัง อันนี้พอจากนั้นก็ให้เขาพูดเอา นี่ บอกตรงๆเลย ให้พูดคนละฝ่าย ฝ่ายไหนจะพูดเรื่องราวอะไรให้พูดมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยฝ่ายหนึ่งให้นิ่งเราบอกชัดเจนเลยนะเอาอย่างเด็ดนี่นะไม่เด็ดไม่ได้เข้าใจไหมล่ะ นี่ก็คบขันดีเหมือนกัน ทางนี้พูดทางนั้นจะแย่งมาไม่ได้ฟัดเลย เลยนิ่งหมดเอาทางนี้มีอะไรเอาพูดมาให้หมดบอกให้หมดพอหมดแล้วหมดแล้วเหรอหมดแล้วเอาทางนี้ขึ้นทางนี้เงียบทางนี้ก็เงียบทางนั้นขึ้นเต็มจริงๆแล้วก็ประมวลมาทั้งสองเราทั้งสองเข้ามาประมวลกัน ไม่เอามากละ เอาเด็ดเลยนะ ไป เนี่ยทั้งสองเนี่ย มาเรามาในนามลูกศิษย์ของท่านพ่อนะ เราไม่ได้มาในนามอาจารย์ของท่านพ่อ เมื่อต่างคนต่างมาในนามของอาจารย์ท่านพ่อเป็นลูกศิษย์ท่านพ่อด้วยกันทั้งสองฝ่าย การมาทะเลาะเบาะแว้งอย่างนี้มันเป็นการเสริมเกียรติท่านพ่อหรือเป็นการเหยียบท่านพ่อลงเอาตอบนั่นเอาขึ้นอย่างนี้นะ ขึ้นนี่เลยแหละ เอาที่นี่ที่ข้อสำคัญที่สุดคือว่า เวลานี้ท่านพ่อท่านไม่มีอะไรท่านนิ่งๆเลือดฟังเหตุการณ์ของพวกเราอยู่ซึ่งกำลังกัดกันบงกงเฮียเรา อยู่นี่เวลานี้ นี่หากว่า ท่านพ่อ ท่านดำเนินตาม ความรู้ความเห็นของท่านแล้วท่านเตรียมบริขารบาท บริขาร8เท่านั้นนะเดินผ่านพวกเราที่เป็นลูกศิษย์ทั้งหลายอวดอ้างตนเองว่าเป็นลูกศิษย์ท่านพ่อท่านพ่อทั้งวัดดีนะท่านเดินผ่านมานี่ว่าอาตมาไม่มีวาสนาแล้วเวลานี้นะ มีลูกศิษย์เท่าไรก็ ไม่สามารถที่จะระงับหรือจะส่งเสริมวาสนาอาตมาได้อาตมาจะไปตามบุญตามกรรมของอาตมานะสะพายบาตรเดินผ่านมานี่นะ แล้วเดินผ่านออกไปนี่เอาทั้งหมดนี่ใครจะไปเอาท่านกลับคืนได้กลับคืนมาได้มีไหมเอาว่า นิ่งหมดเลย ก็เวลานี้ยังเหตุการณ์ยังสมควรที่จะพิจารณากันได้อยู่ในระหว่าง ลูกศิษย์ทั้งหลายที่จะคุยกันเพื่อส่งเสริมครูบาอาจารย์ทำไมจะทำไม่ได้แล้วจะให้ครูบาอาจารย์ออกนี้ด้วยการว่าท่านมีวาสนาน้อยในขณะเดียวกันพวกเราวาสนาเป็นยังไงนั่น ซัดกันเอากันตรงนี้เลยนะเอาใครจะไปเอาท่านมาได้ไหมตอนนี้ท่านยังไม่ไปเราจะพิจารณาไงไอ้เรื่องแม่ครัวเขาก็มาในนามเป็นลูกศิษย์ทุกคนไปลงไหนลงไหนติดต่อลงไหนมันก็ได้แม่ครัวยากอะไรแต่ว่าแต่หาครูหาอาจารย์นี่มันหาได้ง่ายเหรอ ซัดกันตรงนี้แล้ว วันนี้ก็ลงพึบเลยนะคนนิ่งจะไปติดต่อครัวนั่นคนนั้นไปติดต่อครัวนี่พึบเดียวเลยเพราะเห็นโทษที่ท่านจะเตรียมของออกมาเดินฉากหน้าไปนี่แล้วใครแม้คนเดียวลูกศิษย์เต็มวัดนี่จะไปเอาท่านกลับขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เวลานี้ท่านยังไม่ได้ก้าวเดินเราจะปฏิบัติยังไงมาลงกันทันทีเลย แม่ครัวนี่ฮึบเดียว ยังไม่ถึง2 ทุ่มยังฟาด200 คนแล้ว พอ2 ทุ่มกว่า200 กว่าคนพอ9 โมงเช้านี่ออกมา300 กว่าเรื่องราวเรียบกันเลยพอเห็นโทษที่ท่านจะก้าวหนีนี่ จะเป็นยังไงอันนี้มันหนักมากขนาดไหนนี่นะ มันยอมมันเห็นโทษเลยฮึบเลยเรียบตั้งแต่นั้นไม่มีเรื่องกันเลยจนกระทั่งท่านได้ขยายงานออกไปอีกเป็น3 อาทิตย์ เรียบตลอดเลยเนี่ยก็อย่างนั้นเนี่ย มันไม่พ้นละหลวงตาที่ไปไหนมันหักมีคนได้ อันนั้นเด็ดมากนะจนกระทั่งอาจารย์เจียจนมากระซิบนี่เลยท่านอาจารย์ผมพูดอะไรไม่ได้นะ เราก็นิ่งเฉยเวลาเราจะพูดเอาใครมีธุระไหนเอาฝ่ายไหนจะพูดเอาออกมาให้เงียบทางนี้ให้เงียบหมด พอทางนั้นเสร็จแล้วเอาทางนี้พูดทางนั้นให้เงียบเงียบพอจะแล้วเราสองเรื่องนี้มาประมวลกันก็ใส่ตู้ไปเลย เรียบร้อยไปเลยก็อย่างนั้นแหละ สนิทสนมกันหรือไม่สนิทสนมเรากับท่านพ่อลีนะเข้าใจ